สวัสดีค่ะ และรอบนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวกันที่โอกินาวะ ครั้งนี้เราไปทั้งชิมาบุทายะ Blue Seal โอกินาวาเวิลด์ โอมิคาจิเทเรส มาซูโมะเคฟ โคจิไอแลนด์ โอกินาวาอควาเรียม อเมริกันวิลเลจ โชริโจคาสเซิลพาร์ค แล้วก็มิวสิกคาเฟ่ Day one ของเราเริ่มที่ประมาณเวลา ห้าโมงเย็นเวลาญี่ปุ่นค่ะ โดยหลังจากที่เราลงเครื่องแล้วเราก็ซื้อตั๋ว เจ อาร์ One Day Pass ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงซื้อตอน ห้าโมงเย็น แต่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ได้ถึง ห้าโมงเย็นของวันต่อมาเลยค่ะ ไปแอบถ่ายมาใน airport ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นั่ง เจ อาร์ ไปโรงแรมค่ะ มีเจอสิ่งนี้ในโรงแรมด้วย เรามาถึงก็เย็นแล้วก็เลยออกไปหาของกินกันค่ะ ก็เลยได้มากินที่ร้านเนื้อหมูนุ่ง หมูนึ่งที่นี่ <laughs> ชื่อร้านชิมาบุทายะนะคะ ได้ผักเยอะมากค่ะ คนญี่ปุ่นไปกินเยอะด้วยค่ะ แล้วก็คืนนั้นเรามาต่อกันที่ของหวาน Blue Seal ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรร้านขนมหวานดังในโอกินาวาที่ขายทั้งเครปแล้วก็ไอติมค่ะ หน้าตาคุ้นๆหรือเปล่า และสิ่งนี้คือการ์ดสุ่ม Factoria Memories ค่ะ เราได้มาจากเซเว่นหรือหรือไม่ก็ Family Mart นี่แหละค่ะ ของดีค่ะ จบแล้ว Day one บรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ Day two วันนี้เรามาเปิดวันด้วยการกินอาหารมื้อเช้าที่ตึกขายของสดค่ะ เริ่มวันประมาณช่วงแปดโมงครึ่ง แต่ว่าตึกนั้นค่อนข้างเงียบค่ะ ก็เลยยังไม่มีร้านอาหารเปิดเท่าไหร่ ร้านนี้ค่อนข้างอร่อยนะคะ มีคนกินเยอะเหมือนกัน เรากินที่ชั้นสอง ส่วนชั้นหนึ่งจะขายของสดแบบนี้เลย หลังกินเสร็จนะคะ เราก็เดินมาที่สถานีหมายเลขหกค่ะ อาซาฮิบาชิ เพราะว่าสถานีนี้มี bus terminal ค่ะ ที่สามารถพาไปที่โอกินาวาเวิลด์ได้ค่ะ โดยนั่งรถหมายเลข ห้าสิบสี่ หรือว่า แปดสิบสาม ค่ะ ถึงแล้วโอกินาวาเวิลด์ค่ะ ในนี้นะคะจะมีทั้งหมด เจ็ด ฐานค่ะ เข้ามาแล้วหลังคาแดงๆคือที่ซื้อขายตั๋วค่ะ ฐานแรกจะเป็น cave ค่ะ จะเป็นถ้ำของโอกินาวาเลย อากาศข้างในเย็นมาก ต่างจากข้างนอกลิบลับเลยค่ะ เข้าไปนะคะ มันจะมีทางเดินลึกลงไปเลยค่ะ มันเหมือนเป็นทางที่เขาเจาะหลุม เป็นแบบหลุมทางเดินใต้ดินค่ะ นี่เป็นไง ตกใจไหมคะ มันลึกมากเลยนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาใช้อุปกรณ์ค่อนข้างดี แล้วก็อันนี้นะคะ เข้ามาจะเจอพวกหินยอกหินย้อยด้วย ดูสวยมากเลยค่ะของจริง แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่จะมีน้องหยดลงมาที่พื้นด้วย ก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ พอเข้ามาข้างในมีเรื่องน่าตกใจกว่านี้อีกค่ะ นอกจากมันจะมืดแล้วอ่ะ ข้างในมีน้ำด้วยค่ะ น้ำเป็นแบบที่ทุกคนเห็นไม่พอ มีน้ำตกด้วยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ใช่ไซส์ใหญ่นะ โหไซส์ใหญ่อะอยู่ตรงนี้ สวยมากค่ะ พอขึ้นมานะคะ ไม่เคยสดชื่นกับการได้เห็นแสงมากขนาดนี้มาก่อน ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็มาเจอฐานที่สองเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นสวนต้นไม้หลายๆชนิดนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นพันธุ์ร้อน ซึ่งก็หาเจอในไทยบ่อยมากเลย มีไปซื้อน้ำมาสองแก้วด้วย โซนสามนี่เราแทบจะเดินผ่าน ใครที่ชอบ crafting อาจจะชอบนะคะ โซนสี่จะเป็นเหมือนการจำลองหมู่บ้านของของคนโอกินาวาที่จะมีความย้อนยุค เหมือนแบบกลับไปยุคสมัยก่อนนิดนึงค่ะ ก็เหมือนการจำลองเมืองเล็กๆของเขาให้มาอยู่ในตอนนี้ รู้สึกว่ามันค่อนข้างน่ารักดีนะคะ เดินไปข้างในนิดนึงจะเจอเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ค่ะของชิสะก็คือเหมือนผู้พิทักษ์ผดุงความยุติธรรมที่คนโอกินาวาเชื่อกันค่ะ นอกจากนี้ก็มีผู้ดูแลรักษาของแต่ละประเทศที่แบบมีรูปร่างคล้ายๆกันแต่ว่าแต่ว่าใช้คนละชื่อ แต่ว่ามีจุดร่วมในความเชื่อเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้เขามีเครื่องเล่นสมัยก่อนด้วยค่ะ เครื่องเล่นตัวเนี้ยที่บ้านเราบอกว่าเล่นยากมาก แต่ว่าแม่เราทำรอบเดียวได้เลยค่ะ อย่างงงอะ ส่วนข้างนอกก็จะมีการแสดงโชว์เรื่อยๆค่ะ ต่อไปเราจะเปิดภาพงูนะคะ ถ้าใครกลัวงูก็ปิดได้เลยนะ ปิดเลยนะคะ ที่ที่เรามาเนี่ยเขาจะมีการดองงูค่ะ ใช่ค่ะ คุณได้ยินไม่ผิดค่ะ ดองงูค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ทำมาเป็นเหมือน feel เหมือนเหล้านะคะ ถึงเราจะยังไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ความรู้ใหม่ว่าแบบสิ่งแบบนี้มัน existed เรามาต่อกับอะไรชิลๆดีกว่าค่ะ เราเดินผ่านอันนี้แล้วเราก็อยากจะกดเลยค่ะ มันเป็น Demon Slayer แต่ว่าเป็นมินิตัวเล็กค่ะ เราใส่เข้าไปแล้ว แล้วดูสิคะว่าเราจะได้อะไรออกมา เฉลยเลยละกัน เราได้เสาหลักหินค่ะ เย้ เราไม่รู้ว่าฐานอื่นเราหายไปไหน แต่ว่าอยู่ก็มาโผล่ที่ฐานเจ็ดกันเลย ฐานนี้มันเป็น museum งูนะคะ ถ้าใครกลัวงูก็ปิดเลยนะคะ อันนี้เป็นโครงกระดูกของพันงูฮาบุนะคะ ที่มีในโอกินาวา เป็นงูมีพิษนะคะ พอเราเดินใน museum จบเราก็เตรียมตัวเดินทางกลับค่ะ แต่ว่าเราจะต้องนั่งรถบัสที่มันเขียนตรงหน้าทางเข้านะคะ มันจะมีตารางเวลาบอกอยู่ค่ะ ตรงเนี้ยเรากับที่บ้านเกือบตกรถบัสแล้วค่ะ เพราะจริงๆเราต้องออกมายืนข้างหน้าค่ะ เดินเลยป้ายไปนิดนึงจะเจอป้าย bus stop ค่ะ ในระหว่างรอรถนะคะ ก็เกิดเรื่องตลกขึ้นอีกเรื่องค่ะ คุณแม่เราคิดว่าไอ้เจ้าถุงเนี้ยเป็นช็อกโกแลต แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแบบเค็มๆอะไรก็ไม่รู้เหมือนแบบ
ช็อกโกแลตไง เนี่ยค่ะช็อกโกแลต
ปาท่องโก๋ทอดกรอบค่ะ
ที่มันเป็น brown sugar
พอเรากลับมาถึง hotel เราก็มาอยู่ที่ล็อบบี้ใช่ไหมคะเราก็ได้
อะไรนะคาริโต นะมันคือช็อกโกแลตจริง
เวลา อันสมควรแล้วที่จะมา investigate ไอ้ถุงนี้สรุปมันคือ brown sugar ค่ะ
ๆดูดิดูยังไงก็ช็อกโกแลตเว้ย
มันคือน้ำตาลทราย
ไหนเปิดหน่อยสิ
<laughs> ถือว่าแปลกมากเลย ที่เราพูดว่ามันคือช็อกโกแลตทุกครั้งที่แม่เราถาม
นี่ เปิดออกมา
เพราะว่าเราจะกวนแม่เรานะคะ
บอกเลยว่านี่คือช็อกโกแลตไม่
Brown sugar
brown sugar คืออะไรไม่รู้จักนี่คือช็อกโกแลต
เนี่ยข้างใน
พอกัดครึ่งเข้าไปอ่ะเออดูตามภาพที่ insert
insert
ไม่มีหรอกภาพอิงทรง insert อันนี้เรากลับมาตอนที่เราเพิ่งกลับมาจาก Okinawa World กันก่อนนะคะ รอบนี้เราไม่ได้กลับที่สถานีเดิมค่ะ เรากลับที่สถานีที่สอง อาคามิเนะ เพราะว่าเราอยากจะไปขึ้นรถบัส ที เค ศูนย์สอง เพื่อไปอุมิคาจิเทเรสค่ะ และนี่เรามาถึงแล้วค่ะ ที เค ศูนย์สอง เนี่ย เราไปอ่านมาเขาบอกว่ามันเป็นรถบัสในตำนาน มันแบบว่าแต่ละคันจะมาทีนี่มันใช้เวลานานมาก ที่นี่นะคะก็จะอยู่ใกล้กับสถานี airport ของโอกินาวามากๆเลยค่ะ ก็จะเห็นบางทีแบบมีเครื่องบินบินหรือว่าจะมีเสียงดังเป็นพักๆค่ะ เรามาที่นี่เราก็ได้ซื้อข้าวไปร้านหนึ่งค่ะ มันเป็นข้าวกับกุ้งทอดกระเทียมค่ะ ตัวสถานที่ส่วนตัวเรารู้สึกว่ามีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีบางมุมที่จะมี paint แล้วก็เขาทำตกแต่งสวยค่ะ รู้สึกว่าทุกมุมมันถ่ายได้หมดเลย แต่เสียอยู่อย่างเดียวค่ะ คือร้อนมาก ช่วงประมาณเดือนเก้าน่าจะหน้าร้อนเขาพอดี แบบตัวไหม้เลยค่ะ เรากับที่บ้านก็เลยกลับก่อนเวลาที่ plan ไว้ค่ะ แต่ก่อนกลับทุกคนคิดว่าเราชอบกินร้านอาหารนี้เหรอ เปล่าเลย มีน้องแมวอยู่ต่างหากล่ะ ตอนขากลับตอนลงรถอะจะให้ feel เหมือนลงเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนแรกเหมือนเราขึ้นเขาขึ้นไป พอเรากลับมาเนี่ย เราก็นั่งรถไฟฟ้าต่อมาแถวแถว hotel เราค่ะ แล้วก็มาเดินเล่นแถวๆนั้นเลยค่ะ อันนี้เรามาหยุดอยู่ที่ตรงแถวๆร้านหนังสือนะคะ แล้วเราก็มาเจอโซนนี้น่ารักมาก น่ารักมากๆเลย เราไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่ว่าแบบน่ารักมากค่ะ พอออกมาจากร้านเราเจอร้านแถวๆนั้นมันเป็นร้านอาหารค่ะ คนต่อแถวยาวมาก แน่นอนค่ะที่บ้านเราต่อตาม แล้วหลังจากที่เราต่อนะคะ ก็มีคนอีกร้านแปดมาต่อตาม ยาวมาก อันนี้เป็นหน้าตาร้านนะคะ อาหารอร่อยเลยค่ะ ใช้ได้เลย หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อโอกินาวาโดนัทค่ะ รสที่เราชอบที่สุดเป็นรส original เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาต่อกันที่ Blue Seal ค่ะ แต่ว่ารอบนี้เราสั่งเป็นไอศกรีมค่ะ เป็นพิสตาชิโอกับ Blue Wave ค่ะ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นไอติมชาเขียว ทุกคนว่าเรากินเยอะไหมคะ แต่ว่าวันนี้มันยังไม่พอค่ะ หลังจากนั้นเรามีไปแวะ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วเราก็ได้กินสมูทตี้ปั่นของเซเว่นด้วยค่ะ มันเป็นผลไม้อะ ครั้งนี้ถ้าจำไม่ผิดเราเราลองเป็นตัวสตรอเบอรี่กับตัว pineapple นะคะ ส่วนตัวเราว่ารสชาติมันใช้ได้เลยนะคะ รู้สึกว่าประทับใจค่ะ ถ้าผ่านอีกก็จะก็จะซื้ออีกค่ะ แล้วเราก็จบวันที่สองค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สามค่ะ วันนี้เราจองมาเป็น one day tour trip กับรถบัสที่จองได้ค่ะ วันนี้จะไปทั้งหมดสี่ที่เลยค่ะ แต่ว่าสี่ที่ที่เราจะไปวันนี้ค่อนข้างอยู่ไกลค่ะ เราก็เลยจะต้องออกเดินทางตั้งแต่เช้าเลย คือรถจะมานัดที่จุดนัดพบประมาณช่วงแปดโมงครึ่งค่ะ เราก็เลยต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่เจ็ดโมง แล้วพอขึ้นรถก็ออกเดินทางเลยค่ะ ถึงสถานที่แรกตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ เริ่มต้นที่แรกที่ Mansomo Cave นะคะ ตรงนี้ก็คือเขาจะมาปล่อยเราที่เขา แล้วเราก็จะเดินเลียบทางรั้วกั้น ไม่รู้เรียกอะไร แล้วเราก็จะเห็นเคฟที่มันถูกกัดเซาะโดยน้ำทะเลค่ะ ตรงนี้สวยดีนะคะ แต่ว่าที่นี่ลมแรงมากค่ะ มองจากมุมข้างบนจะเห็นน้ำทะเลข้างล่างค่ะ น้ำใสมาก เห็นแบบพวกหินข้างล่าง เห็นแบบปะการังข้างล่าง ไม่รู้เรียกอะไร แต่ว่าแบบเห็นเป็นแบบกลุ่มๆเลยค่ะ วิวจะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะขึ้นรถไปสถานที่ต่อไปค่ะ ก็คือ Kururi Island ตรงนี้เราจะต้องข้ามสะพานแม่น้ำไปเกาะเล็กๆค่ะ ที่มันอยู่ตรงแถวๆนั้นอีกทีหนึ่ง คุณแม่เราแซวว่าเหมือนเดินทางไปภูเก็ตที่ต้องข้ามสะพานค่ะ พอเดินทางมาถึงปุ๊บเราก็อยู่ช่วงโซนใกล้ๆสะพานนี่แหละค่ะ แล้วก็เดินเล่นประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็เลยได้ไปซื้อโอริกิริมาชิ้นหนึ่งค่ะ จริงๆน่าจะสองชิ้น ลักษณะข้างในจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นค่ะ แล้วเราก็เดินทางต่อค่ะ สถานที่ที่สามคือ Okinawa Aquarium อันนี้เราตื่นเต้นมากค่ะ เราชอบเป็นพิเศษเลย พอเรามาถึงปุ๊บเราก็เดินเดินเดินค่ะ สถานที่ที่เขาใช้จัดงานค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรค่ะ เดินประมาณสิบนาทีได้ เพราะว่าสถานที่ที่เราลงคือเป็นสถานที่ที่รถทัวร์จอดค่ะ ก็เลยต้องเดินไกลหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในตึกเราเจอแผนที่อันนี้ด้วยค่ะ ใหญ่มาก หมายถึงสถานที่เขาใหญ่มากค่ะ ที่ทุกคนเห็นเป็นตึกขาวๆ อันนั้นคือสถานที่แล้วค่ะ ถึงแล้ว พอมาถึงปุ๊บเนี่ย มันจะแบ่งเป็นหลายชั้นมากเลยค่ะ จะมีชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ตอนนี้ก็ยังงงอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอลงมาชั้นหนึ่งแล้ว สามารถไปรับตั๋วตรงนั้น เราก็เลยรอตั๋วอยู่ชั้นนั้นแหละค่ะ แล้วก็พอทัวร์มาปุ๊บให้ตั๋วปุ๊บเราค่อยเอ่อแยกย้ายค่ะ แต่เพราะว่าตอนนั้นโชว์ของน้องโลมาจะเริ่มแล้ว เราก็เลยเดินไปทางน้องโลมาก่อนค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าข้อเสียเหมือนเมื่อวานที่เราไป อุมิคาจิเทเรสเมื่อวานเลยค่ะ มัน มันร้อนมาก มัน outdoor ที่ร้อนมากค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินเข้าตึกเลยค่ะ เข้าห้องแอร์ แล้วก็ไปชมปลา อควาเรียมในโอกินาวะเนี่ย เป็นหนึ่งในอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ จะมีตู้หนึ่งที่ใหญ่มากเลยค่ะ พอเดินผ่านตู้อันนั้นก็จะมาเจอตู้อีกตู้หนึ่งค่ะ แต่อันนี้จะเป็นตู้ที่อยู่บนหัวเรา อันนี้ก็จะมีปลาหลายแบบหลายชนิดเหมือนกันค่ะ พอเราเดินครบแล้วเราก็กำลังจะเดินออกค่ะ แล้วก็เดินผ่านตรงของ souvenir แล้วก็ถ่ายเก็บไว้นิดนึงค่ะ อันนี้เราก็กลับขึ้นรถนะคะ แล้วก็เดินทางไปสถานที่สุดท้ายค่ะ ไป American Village ค่ะ เริ่มเห็นสีอื่นนอกจากสีขาวเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าที่นี่จัดสีสันได้จัดจ้านมากๆเลยค่ะ <laughs> มันแบบว่ามันเด่นรูปมากเลยแบบว่า ถ้าเราเป็นคนชอบถ่ายรูปอะแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าน่าจะมีมุมให้ถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยค่ะ นอกจากโซนทางด้านหน้าที่จะสีสันจัดจ้านแล้ว ถ้าเดินมาข้างหลังอะมันจะติดกับทะเลค่ะ แล้วก็วิวตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างดูสบายสบายตา ดูแบบผ่อนคลายมากเลยค่ะ feel มาที่นี่เหมือนแบบมา two in one ค่ะ แบบหันมาอีกทีแสงจัดจ้าน หันมาอีกทีก็รู้สึกผ่อนคลาย จัดอารมณ์ไม่ถูกเลยค่ะ แต่ถ้าจะวัดหรือว่าจะแข่งเรื่องความแรงลมเนี่ย บอกเลยว่าที่นี่ไม่แพ้ที่ไหนในโอกินาวาเลยค่ะ ถ้าเราเดินในซอกเล็กๆระหว่างตึกอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะชอบมี paint paint กำแพง จะมีหลายแบบมากเลยค่ะ ตั้งแต่แบบตัวการ์ตูนดัง แบบแค่คำศัพท์เป็นวลี มีมีมีเยอะไปหมดเลยค่ะ นอกจากนั้นเขาก็มีวางเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ อยู่เต็มเมืองไปหมดเลยค่ะ แบบถ้าอยู่ในโซนที่เขาตกแต่งสีเยอะๆ เอ่อจะมีแบบมุมถ่ายรูปเยอะมากจริงๆค่ะ ก่อนกลับเราก็มีไปซื้อน้ำแก้วหนึ่งค่ะ เกือบตกรถแล้ว <laughs> แต่อย่างดีที่ยังยังทันค่ะ หลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้าเดินทางกลับ เรากลับถึงตัวเมืองประมาณช่วงหกโมงเย็นค่ะ ก็เลยหาร้านทานอาหารเย็นไปด้วยเลย ก็เลยได้ไปลงเอยที่ร้านฮันค่ะ เป็นร้านสเต็กเนื้อในโอกินาวาค่ะ
ไหนดูซิ อันนี้นะบรอกโคลีอีกอันหนึ่งอะไรอ่ะ สับปะรด ลองหั่นดู สับปะรด เอ้ยแต่มันก็เหมือนสับปะรดอยู่นะ
ถ้าถ้าคุณคิดว่าสิ่งนี้คือการล้อคุณแม่เรา ใช่ค่ะคุณเข้าใจถูกแล้ว แม่เราเข้าใจว่ามันฝรั่งอันนั้นคือสับปะรดค่ะ แล้วตอนที่ระหว่างเรากำลังทานข้าวอยู่อะเราเจอสิ่งนี้ค่ะทุกคน มันเป็นเหมือนกับว่าให้ขับรถบนถนนโอกินาวาเราไม่รู้เหมือนกันมันเรียกอะไรอะค่ะ แต่ว่าก็เห็นเขาแห่เป็นขบวนเลยค่ะ แบบมีตำรวจอยู่ข้างหน้า ก็เลยถ่ายเก็บไว้ค่ะ หลังอาหารคาวจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากของหวานบลูซิล <laughs> รอบที่สามที่เรากินแล้วค่ะ ครั้งนี้เราสั่งเป็นรสเบนิอิโมกับ Okinawa Salt Cookies ค่ะ เป็นเหมือนเผือกกับเอิ่มคุกกี้เค็มของโอกินาวา แต่ว่ายังรู้สึกว่าพิทาชิโอเป็นหนึ่งในใจเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าหน้าตาแบบนี้เราแวะเซเว่นแล้วเอาน้ำปั่นในแก้วค่ะ แต่รอบนี้เราเปลี่ยนรสนะคะ รอบนี้เราใช้เป็นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ค่ะ หลังจากเราลองอันนี้ไปนะคะ เรารู้สึกว่าอันนี้มันอร่อยกว่าเมื่อวานอีกอะ <laughs> เรารู้สึกว่ารสชาติมัน มัน มันเข้ากันค่ะ มันเข้ากันมากเลยค่ะ เราเจอสิ่งนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อ แค่อยากแซวคุณแม่เฉยๆ ตอนกลับมาโรงแรมเพิ่งเจอค่ะ ตลกมากเลย ตอนเราไปกินร้านฮันใช่ไหมคะ เราก็ว่าอยู่ว่าทำไมร้านมันคุ้นๆ อ๋อ มันอยู่ชั้นสองของโรงแรมนี่เอง มันอยู่ตึกเดียวกัน จบวันที่สามค่ะ เปิดวันมาแบบนี้แน่นอนว่าวันสุดท้ายเราจะต้องเที่ยวให้คุ้มค่ะ สามวันก่อนเรากินกินนอนนอนไม่ได้ขยับตัวเลย วันนี้เราจะมาเดินเขา เราจะไปชุยโจคาสเซิลกันค่ะ ซึ่งวิธีไปเนี่ยบอกเลยว่ายากค่ะ วิธีที่เราเดินไปเนี่ย เราแทบจะเข้าไปในซอยเล็กๆ เพื่อที่จะเข้าไปในทางใหญ่ๆ ที่ เอิ่ม ถูกกั้นไว้ด้วยหิน แล้วก็กำแพงปราสาทค่ะ แล้วพอเดินไปมันก็มีบันไดมีทุ่งหญ้า ทุกอย่างมันดูงงสับสน ตอนแรกนึกว่าจะทางจะตัน แต่สุดท้ายมันมีทางไปต่อ แล้วเราก็เดินแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นอกนั้นก่อนที่จะมาเส้นทางนี้ได้เนี่ย บอกเลยว่ามีแต่ทางที่เขียนว่าห้ามเข้า <laughs> แต่ว่าจนสุดท้ายเรามาถึงแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้พบความจริงอย่างหนึ่งว่า จริงๆแล้วมันมีทางเข้าอีกทางนึงค่ะ แล้วคนส่วนใหญ่ก็มาจากทางนั้นด้วย แสดงว่าทางที่เรามาคือทางจากด้านหลัง มันคงไม่แปลกใจถ้ามันจะเข้ามายากมาก โอเค ถ้าเข้ามาถึงด้านในแล้วเราสามารถเสียค่าเข้าแล้วก็เดินดูในปราสาทได้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้านะคะ เราถ่ายแค่ข้างหน้าค่ะ มันคือตึกสีแดงนี้นี่แหละค่ะ เราเดินไปต่ออีกหน่อยนึงค่ะ ที่มีป้ายระวังงู แต่ว่าบรรยากาศตรงนี้มันเป็นวิวจากมุมสูงค่ะ ค่อนข้างคุ้ม <laughs> คิดว่าเพราะว่าตรงทางขึ้นนะต้นไม้เยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่โปร่งก็เลย อาจจะมีน้องมาเรื่อยๆแถวนั้นได้ค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเอาป้ายมา มาเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน หลังจากเราดูเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆลงมาค่ะ แล้วเราก็ไปเจอกับซุ้มที่เขาขายของด้วย เราก็เลยไปเอาคล้ายๆกับชูครีม เอแคร์อันใหญ่ๆทอดมาอันนึงค่ะ เอิ่ม ไปเอาที่เราหมายถึงไปซื้อนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางลงเขาค่ะ เพราะว่าเรามีสถานที่ต่อไปที่เราเตรียมตัวอยู่ใน plan ค่ะ ก็คือ Music Cafe
เนี่ยเด็กๆโอ้โหทางสวยมาก
แน่นอนค่ะว่าไม่ใช่ทางนี้
ธรรมชาติสุดๆเลย
แบบว่าเราก็เปิด Google ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ปักหมุดตรงร้าน Music Cafe อันนั้นแหละ แล้วมันก็พาเราเดินทางลัดค่ะทุกคน มันเป็นแบบทางลงเขาขึ้นเนิน ลงเขาขึ้นเนิน ลงบันไดเนิน ในภาพอาจจะมองไม่ชัด แต่ว่าจริงๆชันอยู่นะคะ
น่าจะน่ากลัวไปหน่อยนะ
และนี่แหละค่ะ last boss คือมันลงเนินยากมากนะ แต่คือเราหาร้านไม่เจอด้วยค่ะ เพราะว่าแบบทางมันก็เป็นแบบเนี้ย ใน Google ในโทรศัพท์มันบอกว่าถึงแล้ว เราก็แบบอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน แต่ว่าในที่สุดเราก็เจอค่ะ ทุกคนจำหลังคาไอ้นี่ได้ไหมคะ วงกลมแบบนั้นนะ นั่นแหละค่ะ ถึงแล้วค่ะ แต่ว่าเราไปตอนที่ร้านยังไม่เปิด <laughs> ถ้าทุกคนย้อนกลับไปดู ทุกคนจะเห็นว่าเราเดินเลยมาแล้วรอบนึง แล้วเราเดินย้อนกลับไป สภาพเวอร์ เข้ามาในร้านจะเป็นร้านของคุณตาค่ะ จะอยู่กับน้องแมวสองตัว ในร้านจะเป็นโอกินาวะโดนัท กินพร้อมกับเครื่องดื่มค่ะ เลือกได้ ของเราเราเลือกเป็นเครื่องดื่มที่เหมือนกับหลังออกกำลังกายค่ะ จะหวานๆเค็มๆ ส่วนข้างนอกคุณลุงเขาทำสวนด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ใครสนใจจะมาตามเนี่ย ระวังวันที่คุณลุงเขาเปิดดีๆนะคะ เพราะว่านี่คือวันที่คุณลุงเปิดค่ะ คุณลุงเขาเขียนเองนะ เสียอยู่อย่างเดียวคือเดินทางลำบากมากค่ะ เพราะว่าหลังจากออกมาแล้ว เราก็ต้องปีนเขากลับขึ้นไปค่ะ เพราะว่าทางเดินนี่มันเป็นเขาเป็นเนิน เหมือนออกกำลังกายเลยค่ะ นอกจากทางเดินจะเดินยากไม่พอ เรายังหลงทางด้วยค่ะ เราเดินไปเดินมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็เดินตาม Google Maps แหละเพราะเราไม่รู้ทาง แล้วมันก็พาเราไปในซอยเล็กๆ เดินไปเดินมา มันมาโผล่ที่ปราสาทเฉยเลยทุกคน แต่ว่าเราดูจากแผนที่แล้วเหมือนมันจะเป็นด้านหลังค่ะ คือเราเดินมาจากด้านหน้า แล้วเราก็ทะลุมาด้านหลังแล้วตอนนี้ คือเราเดินเป็นวงกลมรอบปราสาทแล้วค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังรอดออกมาได้นะคะ คือพอเราเจอถนนใหญ่เท่านั้นแหละ โอ้โห แทบจะกระโดดขึ้นฟ้า หลังจากนั้นก็เริ่มคุ้นทางแล้วค่ะ ก็เดินตามแล้วก็เตรียมขึ้นรถไฟฟ้ากลับเส้นเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะมีแวะไปที่ hotel เอากระเป๋า แล้วก็เตรียมเดินทางกลับค่ะ พอเราเก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เดินทางมาถึงสนามบินแล้ว เราก็มาที่ชั้นหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันมีของอย่างหนึ่งค่ะ ที่เขาบอกว่าดังมากก็คือ Pork Tomago Onigiri ค่ะ อยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ ตอนที่เรามาถึงเนี่ยแถวมันยังยาวอยู่เลยค่ะทุกคน เราเกือบตกเครื่องบินเพราะว่ารอไอ้นี่ด้วยค่ะ เราไม่รู้ว่าเพราะว่าเรารอนานหรือเปล่านะ เรารู้สึกว่าโอนิกิริที่เรากินที่คูโจไอแลนด์มันอร่อยกว่าอันนี้อีก <laughs> หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเราหิวมากก็ได้ แล้วก็หลังจากนั้นตอนที่เรากำลังจะเดินไป gate เราเจอสิ่งนี้ค่ะ ตอนแรกเราไม่นึกว่าเราจะทันอีเวนต์ด้วยนะ เพราะเราอ่านไม่ออก แต่ว่าทันค่ะ ทันบูธเล็กๆที่เขาเอามาตั้งค่ะ น่ารักมาก เราได้ถึงกับแบบเดินย้อนกลับมาเพื่อถ่ายวิดีโออ่ะ <laughs> ดีใจมากๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ขึ้นเครื่องกลับค่ะ ภาพรวมของคลิปนี้เรารู้สึกว่าเราประทับใจมากๆค่ะ เรารู้สึกว่าการมาเที่ยวครั้งนี้ก็ดีๆเหมือนกันนะคะ <laughs> แบบภาพรวมเลยค่ะ รู้สึกประทับใจค่ะ ก็ขอบคุณที่พาหนูมาเที่ยวนะคะ